สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า นี่พี่ตินะครับอ่าผมโจ๊กครับ
ครับผม
เจอกับเราสองคนนะครับในเพจภาษาหนังในคอนเทนต์ที่ชื่อว่า The Poster ครับ เรามาคุยกันเรื่องโปสเตอร์หนังเรื่องอะไรพี่
อันนี้เป็นขนาด three sheet three sheet ก็คืออย่างนี้สามใบ นี่คือ one sheet นะฮะ
อ่า อ่า
อ่าเราลองยกนิดนึง อันนี้คือเรื่องเอเลี่ยนปีหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า
อ่า มันจะมีรอยพับหน่อยเนาะ เพราะว่าเพราะว่ามันใหญ่เนาะ
อ่า มีรอยพับ
ต้องพับมา
มันใหญ่มาก คือใบเท่าประตูบานนึงอะนะฮะ เนี่ยใบนี้คือใบที่คลาสสิกและหายากมากเพราะมันเป็นภาคแรก
ก็คือไซส์มันคือสี่สิบคูณแปดสิบ
แปดสิบเอ็ด นิ้วสี่สิบเอ็ดแปดสิบเอ็ดนิ้วใช่
แปดสิบเอ็ดนิ้วอ่าแปดสิบเอ็ดนิ้วนี่ก็ประมาณสองเมตรนิดๆ
อืม
อ่า
นะครับ นี่มาให้ดูเพราะว่าใบนี้เนี่ยหายากมากเพราะว่ามันเป็นภาคแรกนะครับ
ใบนี้สวยมากนะพี่ นี่คือเอเลี่ยนภาคแรก
ใช่
พศอะไรเนี่ยพี่
หนึ่งเอ่อหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า
หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ปีนี้มันคือปี สองพันยี่สิบสี่พี่ติเก็บสภาพดีมากเลยนะพี่
อันนี้คือสภาพสมบูรณ์ ใบนี้เราจะมีซ้ำเราราคาได้หนึ่งใบนะฮะสำหรับคนที่ชอบเอเลี่ยน
อ่าอันนี้นี่นี่คือที่ร้านมีสองใบ
ที่บ้านใบหนึ่งที่นี่ใบหนึ่ง
อ่าคือพี่ติจะเก็บไว้ใบหนึ่งไม่ขาย
เรามาใช้แล้ว ใช่แล้วใช่แล้วนะครับ
ใบนี้คือปล่อย
คนไทยคือปล่อยราคาเมื่อสิบปีที่แล้ว เพราะเราเวลาเราขายเราจะให้ดูเราขายใครเท่าไหร่ด้วยนะครับ
อืม
ที่เอามาให้ดูเพราะว่าเดือนหน้าจะมีหนังใหม่ของเอเลี่ยนอ่ะยกให้ดูนิดนึงนี่คือตอนใหม่นะครับ
นี่คือเอเลี่ยนสี่
เออคือผู้กำกับเนี่ยเขาเป็นโปรดิวเซอร์นะครับอันนี้หนังใหม่คงจะขายประมาณเดือนหน้านะครับ
สองพันยี่สิบสี่อ่าฮะ อ๋อ นี่ไงเขามี
เอเลี่ยนตอนใหม่
ในโปสเตอร์ Only in Cinema August สองพันยี่สิบสี่
ใช่นะฮะ แต่นี่ลูกค้าซื้อใส่กรอบแล้วมันจะมองยากนิดเพราะมันอยู่ในถุงปุปุ
อ่า ครับผมการกระแทกเนาะโอ้ยนี่
อืม ใช่
นี่พี่ทำกรอบให้เขาด้วยเหรอพี่
ใช่แล้ว ลูกค้าซื้อใส่กรอบเลยแล้วก็
อันนี้ อันนี้คือกระจกหรืออะไร
กระจกกระจก
ถ้าถ้ามาซื้อโปสเตอร์หนังที่นี่ก็ก็สามารถสั่งทำกรอบที่พี่ได้เลย
ใช่ เราเรียกช่างมาทำสมมุติเราซื้อวันนี้สั่งวันนี้พรุ่งนี้เสร็จ
รับพร้อมกรอบได้เลย
เราเรียกช่างมาทำที่ร้านเลย
ข้อดีข้อดีของโปสเตอร์ เราเป็นคนสะสมโปสเตอร์เหมือนกันเนาะข้อดีของการทำกรอบที่เป็นกระจก
อืม
คือเขาเรียกอะไร มันจะไม่มี reflect อ่ะ
กระจกตัดแสง คืองี้มันจะมีกระจกใส ซึ่งพันแปดกระจกตัดแสงมันจะแพงกว่า
อ่ะฮะ
เพราะว่ามันเป็นกระจกนำเข้าของต่างประเทศ
อ่า
แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าต้องการให้น้ำหนักเบา ก็ใช้แผ่นอะคริลิกนะอันแผ่นอะคริลิกแบบนี้มันจะเบากว่าเยอะ
อ๋อ
ใช่ไหมแต่ว่ามันก็จะแพงกว่า แพงคือแพงกว่านะ อย่าง three sheet อันนี้ต้องใช้แผ่นอะคริลิกเพราะมันใหญ่มาก มันใช้กระจกไม่ได้อันตรายแต่
อย่างที่ชี้ที่เราเคยคุยกันมันคือเป็นโปสเตอร์ที่มันของอเมริกาด้วย
คือคือเมืองนอกเนี่ยเขามีที่ติดเนี่ยเขาจะไม่ถ้าจ้างคนเขียนจะแพงกว่า เขาจะพิมพ์แล้วแปะเลยสมัยก่อน
อ๋อ
ซึ่งซึ่ง three sheet เนี่ยเลิกผลิตมาประมาณสี่สิบกว่าปีแล้วนะ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วมันจะมีแต่หนังเก่าๆทั้งนั้น เดี๋ยวนี้เขาจะผลิตไซส์เดียวก็คือไซส์ one sheet ไม่มี two sheet three sheet ไม่มีแล้ว
ทูชีก็ไม่มีละของใหม่ๆโห
ไม่มีเลิกผลิตเป็นเป็นของเก่าไปหมดแล้ว ฉะนั้นพวกนี้มันจะหายากขึ้นเรื่อยๆ พิมพ์ปีที่หนังฉาย อย่างนี้ก็ปีหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าซึ่งในตลาดเนี่ยมันก็แพงขึ้นเรื่อยๆ แต่นี่เราเก็บมาเนี่ยเป็นสิบสิบปี
อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมเขาพี่ถึงบอกขายราคาเก่า เพราะว่าเราเราเมื่อก่อนเรามีสต็อกอย่างเรื่องละห้าใบสิบใบ เราขายราคาเก่าได้ แต่ขยับขึ้นนิดหน่อยสำหรับคนต่างชาตินะครับ
ก็บ้านไทยมีเขาเรียกอะไรมีผนังสูงๆหน่อยก็น่าสนใจมากมันดูอลังการมากดูรวยมากเลยนะ
อือฮึ ตรงทางขึ้นชั้นสองขึ้นบันไดชั้นสอง
มัน ล่าสุดมันมีอันนี้พี่เพื่อนผมมาคนหนึ่งมีไอเดียมันทำบ้านอยู่
อือฮึ
มันอยากได้โปสเตอร์เนี่ยไซส์ two sheet three sheet เนี่ยไปไปทำเป็นประตูแต่เป็นประตูสไลด์อ่าอะไรเงี้ยก็เอ้ย
คือใบเดียวมันจบเลยไงเออใบเดียวมันจบเลย ใช่
เก๋นะ อ่าเอเลี่ยนเอเลี่ยนหนึ่ง
แต่ว่าอันนี้มันเป็นกระดาษนะ เนื้อเป็นกระดาษมันกระดาษก็ต้องดูแลนิดนึงก็คือว่า มันจะเก่าตามเวลาใช่ไหมแต่อันนี้ถือว่าสภาพดี
หอมด้วย เป็นคนชอบดมกระดาษ โอ้แต่นี่สีสีอิ่มมากแล้ว สภาพดีสุดๆเลยนะพี่โอ
ใช่สภาพดีฮะ คือปกติมันจะมีร้อยตามรอยพับแต่ใบนี้สภาพใบที่มีรอยพับเห็นชัดๆเราขายไปแล้วอันนี้คือใบที่สภาพดีเหลืออยู่สองใบก็ขายได้อีกใบหนึ่ง
อ่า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  สุด ยอด
นะครับ
ใครอยากรู้ราคาแล้วก็ inbox มาถามได้นะถามในใต้คลิปก็ได้นะครับ
อืม นะครับอัน
จริงๆในบ้านเราเนี่ยแฟนหนังเอเลี่ยนค่อนข้างเยอะนะ
อืม
ถ้าคุณเป็นแฟนหนังเอเลี่ยนคุณน่าจะ อยากมีโปสเตอร์ไว้ที่บ้านสักใบหนึ่งแล้วถ้าเราจะสุดแทนที่จะเป็นใบ one sheet โอ้โหมี three sheet แปะที่บ้านนี่แบบ
three sheet หนังที่ชอบเก็บ three sheet ใบเดียวจบเลยนะบนห้องนอนทางขึ้นบันไดก็ได้หรือไม่ก็ในในห้องรับแขก
คลิปนี้นอกจากจะได้ดูโปสเตอร์สวยๆของเอเลี่ยนภาคแรกแล้วเรายังได้ดูโปสเตอร์ความอลังการของไซส์ three sheet
ครับผม
จริงๆแล้วมันมีไซส์ใหญ่กว่านี้ใช่ไหมพี่
มีมี six sheet ใหญ่กว่านี้อีกเท่าหนึ่ง
six sheet ผมยังไม่เคยเห็นของจริงเลยนะ
นะฮะ มีมีแต่ว่ามันต้องกางกับพื้นที่มัน
มันก็คือใบเนี้ยสองใบต่อกัน
อ่าสองใบแล้วก็มียี่สิบสี่ชีตก็คืออันนี้แปดใบไม่ได้เอามาที่ร้านเพราะมันใหญ่เกิน
ไม่รู้มันจะกลายไงแล้วยี่สิบชีต
<laughs>
วันนี้ถ้าใครสนใจเอเลี่ยนอ่าใครอยากรู้ราคาถามมาเดี๋ยวเราตอบไปให้คุณมาคอยติดตามกันดูว่าเทปหน้าเราเอาโปสเตอร์เจ๋งๆใบไหนมาให้คุณดูอีกอ่าวันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ